สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎ คลิปนี้เป็นคลิปเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทำใจให้สบายๆ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าเจ้าชะตาของท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคำทำนายทุกท่าน ได้โปรดอนุญาตเปิดทางเปิดกระแสจิต ให้พิมพ์ได้เชื่อมต่อกับท่านได้ และได้รับรู้ถึงสถานการณ์อดีตปัจจุบันอนาคต สื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ทุกๆสำรับ ที่พิมพ์จะใช้ทำนายณเวลานี้ตอนนี้ด้วยนะคะ ลัคนาราศีกรกฎ ในเดือนมีนาคม คุณเฝ้ารอคอย หลายคนเนี่ยยังไม่มีคู่ใช่ไหม ยังโสดอยู่ ยังไม่มีใครนะคะ ยังรอคอยความรัก นึกอยากจะมีครอบครัว นึกอยากจะมีใครเข้ามาในชีวิต เหมือนอ้างว้างมานาน โดดเดี่ยวมานานนะคะ รอว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสในด้านทางความรักนะคะ เหมือนคนอื่นๆ ก็มีอารมณ์โหยหาแหละ แต่มองว่าคุณอยู่ได้นะคะ คุณเป็นคนจิตใจ อ่า เรียกว่าถ้ามีความรักคุณจะเป็นคนโรแมนติก เป็นคนอบอุ่น แสดงความรักออกไปในแนวทางที่ดูแลคนรักดีมากๆนะคะ เข้าอกเข้าใจ ถ้าเป็นผู้หญิงนี่แบบอ่อนหวานอ่อนโยนเลยให้เกียรติแฟนเลยนะคะว้าว มีสภาวะของเนื้อคู่ขึ้นมานะคะ สภาวะของสองเหรียญ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนมาในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นพลังงานอย่างว่านะพิมพ์อ่านเป็นโดยรวมตามหน้าไพ่นะคะ ไม่ได้แบ่งสถานะ ในเดือนนี้ก็เลยเด่นไปทางคนที่เหมือนคาดหวังในเรื่องของความรักหรือรอคอยความรักมาเนิ่นนานแล้วอยากมีนะคะ อืม อยาก อยากมีครอบครัว อยากสร้างครอบครัว อยากมีรักที่มันมั่นคง แล้วก็รักที่มันผ่อนคลายค่ะ ผ่อนคลายที่แบบไม่คิดมากแล้ว ไม่ ไม่มีเรื่องที่จะให้เราจะต้องมานั่งกังวล คือไม่อยากเสียเวลาคิดเยอะ อยากเอาเวลาไปสร้างตัวตนไปทำอย่างอื่นนะคะ อืม กับเรื่องราวของความรักเนี่ย ก็ ก็มีมาก็คือดี ก็ ก็มีก็ดีประมาณนี้ ไม่มีก็อยู่ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ มีคนจะเข้ามาในชีวิตของคุณในเร็วๆนี้ แต่พิมพ์เห็น การติดต่อที่มันค่อนข้างมีอุปสรรคปัญหานิดนึงนะคะ ทางไกลระยะทางได้นะคะ คนที่คุณขอพร หรือว่าคนที่เราเคยอธิษฐานจิตไว้ว่าอยากจะให้เป็นในรูปแบบนี้มาในรูปแบบนี้นะคะ เขาจะมาในรูปแบบในที่เราขอ แต่ว่ามองว่าเขาเป็นชาวต่างชาติได้ เป็นคนทางไกลจากคุณได้นะคะ เป็นรักทางไกลที่จะต้องเดินทางมาพบมาเจอกัน หรือเจอกันในโลกออนไลน์ได้ เขาสามารถพัฒนาเป็นครอบครัวกับคุณได้ แต่ว่า เอ่อ มีความรู้สึกนึกถึง คนทางไกลที่เคยห่างกันไปก่อนหน้านี้ด้วย นะคะ เอ่อ ยังมี ไม่รู้คุณแอบนึกถึงใครหรือเปล่าที่อยู่ทางไกลเป็นคนต่างชาติ ถ้าไม่ต่างชาติก็อยู่กันคนละพื้นที่ อยู่ไกลๆกัน อือฮึ คนละจังหวัดที่เหนือใต้อะไรอย่างเงี้ยเลยก็ได้นะคะ จะต้องเดินทาง เดินทางบ่อยๆ ไม่ได้อยู่ภาคเดียวกันน่ะ อืม มีสภาวะวนเวียนอยู่นะคะ กับ กับคนเก่าที่ มันไม่ใช่แค่คนเก่านะคะ มันมีสภาวะของคนเก่าด้วย แล้วก็มีสภาวะของคนใหม่ด้วย แต่ว่าใดๆอ่ะมันมาจากพิมพ์เห็นจาก การตั้งจิตอธิษฐานของคุณ จากสภาวะจิตที่คุณเคย เคยขอ เคยคาดหวังนะคะ คาดหวังที่จะให้มีครอบครัวที่อบอุ่น แล้วเขาดูแลใส่ใจคุณ support คุณนะคะ อยากที่จะสร้างครอบครัว อืม มาดูในไพ่ Oracle มา มีคนติดต่อคุณมาเร็วๆนี้แน่ๆนะคะ อาศัยช่วงจังหวะเวลานิดนึง เพราะว่ามองเห็นว่าการติดต่อใน ในครั้งเนี้ย ดูมีอุปสรรคหน่อยนะคะ คุณคงจะหลุดพ้นแล้วนะคะกับคนที่ คนที่เคยทำ toxic กับคุณ คน คนที่เคยทำไม่ดีในความสัมพันธ์ของคุณ ทำให้คุณตกเป็นเหยื่อ ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองถูกคุมขัง ถูก ไล่ล่า เอาพลังงานจากดีๆจากตัวเราไป ทำให้เรา เคยจมดิ่ง ทำให้เราเคยเครียดหมดหวัง แล้วท้อกับการมีชีวิตคู่ คุณผ่านพ้นณตรงนี้ไปได้แล้วนะคะ แล้วก็ คนที่เข้ามาสวมหน้ากากเข้ามาหาคุณ ตั้งใจมาคบคุณเพียงเพื่อเป็นทางผ่าน พอคุณผ่านในบทเรื่องราวบทนั้นมาได้ คุณกำลังจะได้เจอคู่ของคุณ คู่แท้นะคะ เป็น อายุแตกต่างกันได้นะ เป็นรักทางไกลด้วย รักที่จะต้อง เป็นคน เป็นคู่ที่เป็นชาวต่างชาติได้สูง แล้วก็ ส่วนมากอะ ค่อนๆไปทางคนที่อยู่ต่าง อยู่ทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาติต่างภาษา แล้วก็อายุจะห่างกันพอสมควร เขาดูมีอายุมากนะคะ มากกว่าเรา ได้ หรือถ้าเขาไม่ได้แก่มากขนาดนั้น ก็จะเป็นคน คนสภาวะของคนที่มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่อะค่ะ คิดเหมือนคนแก่อะนะคะ <chuckles> คิดเหมือนคนแก่ยังไงเหรอ ก็แล้วแต่บุคลิกของเขาอะนะว่า อืม บางคน ก็คิดต่างกัน คือ คิดเหมือนคนแก่ในที่นี้คือเขา เออ มีเป้าหมายในชีวิต มีการวางแผน มีการ ดำเนินชีวิตด้วยเหตุด้วยผลอะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะไม่สวีทโรแมนติกสักเท่าไหร่ ก็คงไม่มีอารมณ์แบบเซอร์ไพรส์หวานๆเหมือน คนอื่นทั่วๆไปประมาณนี้นะคะ ก็คิดแบบคนแก่ก็ไม่ได้แย่อะไรหรอกนะคะ มาดูอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเป็นคนที่คุณนึกถึงครั้งหนึ่งเคยเดินห่างจากกันมา แต่ว่า ทำไมดูเหมือนภาพทรงจำมันไม่หายไปเลย แล้วก็ นึกขึ้นมาทีไรก็เหมือนเรื่องเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน <chuckles> เหมือนเราเพิ่งห่างกันไปไม่นานมานี้นะคะ ในตอนที่จากมาก็ยังรู้สึกดีและยังรู้สึกรักอยู่ ไม่ได้ ไม่ได้จากมาแบบหมดเยื่อใย แต่ว่า อันนี้สำหรับเคสของคนที่นึกถึงคนเก่าอ่ะ มีคนเก่าอ่ะนะคะ พิมพ์ก็ลืมบอก เป็นสภาวะที่ออกมาทั้งๆที่ยังรัก นะ แล้วก็ ยังความรู้สึกยังวนเวียน อืม อยู่กับเขาอยู่ คุณมีสภาวะของความเป็นเนื้อคู่ confirm ได้เลย เป็นคนทางไกลของคลิปนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่พลังงานของเราก็ไม่เป็นไรนะ แต่พลังงานของเพื่อนๆหลายคนมันเด่นชัดไปในทางนี้แล้วนะคะว่า คุณดีลกับคนต่างชาติแน่ๆนะ หลายคนก็ยังแอบส่องแอบดูความเคลื่อนไหวของคนเก่าคนในอดีตของเราอยู่ ยังคุยกันผ่านโลกออนไลน์ได้ หรือว่ายังมีการแบบ อยากรู้ความเคลื่อนไหว ยัง ถ้าไม่ได้ติดต่อกันโดยตรงมันก็จะเป็นการที่ อืม เราไม่เอาเขาออก เอาเขาออกจากหัวไม่ได้นะคะ ใช่ ทำไมเรื่องนี้มันดู มีคนหลายคนจังเลย เดี๋ยวนะคะ ครั้งหนึ่งเคยจบกันไปใน เพราะมันเกิด เรื่องราวที่ มีคนที่ตัดสินใจแบบ ตามแต่อารมณ์ของตัวเอง หรือคิดไปในทิศทางที่ตัวเองมั่นใจอยู่ฝ่ายเดียว โดยไม่ได้ถามความรู้สึกของอีกฝ่าย การจบกันในครั้งนี้เป็นไปได้ที่จะเกี่ยวข้องกับการใช้อารมณ์ แล้วก็ เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน เกี่ยวข้องของระยะทาง นะคะ ถ้าเกี่ยวข้องในเรื่องของงานเนี่ย พิมมองว่ามันมีคนเข้ามา ยุยงพูดคุยหรือมีข้อเสนอเกี่ยวกับผลประโยชน์บางอย่าง ทำให้คนของคุณเขาเปลี่ยนเปลี่ยนโฟกัส จากคุณไป นะคะ ก็เลยจำเป็นจะต้องได้จบกันทั้งๆที่ยังรู้สึก ถึงกันและกันอยู่ แต่มันไปกันต่อในเส้นทางนี้ก็ลำบาก เพราะมันมีความไม่เข้าใจกัน มีความคุยกันเคลียร์กันไม่ชัดเจน มันร่วมทางด้วยกันไปไม่ได้นะคะ ฝั่งของเขาน่าจะเลือกไปที่ผลประโยชน์มากกว่าเลือกคุณ แบบนี้ได้ด้วยนะคะ ครั้งหนึ่งคุณเคยเป็น เคยวาดฝัน เคยเป็นความรักที่ดี เคยเป็นความคาดความหวังที่มันสดใส เป็นความสุข เป็นรักที่ เอ่อ ทุ่มเท อืม ให้กันและกัน เป็นความรักที่มัน เรียกว่าเหมือนจะสุขตลอดกาลน่ะค่ะ ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะจบ อืม นะคะ แต่พิมมองว่า ยังไงมัน ณ ช่วงเวลานั้นน่าจะต่างคนต่างจะยังเป็น เรียกว่าอะไร ยังคิด อะไรไม่ได้ในหลาย ๆ อย่าง ทำให้การตัดสินใจมันผิดพลาดนะคะ ทำให้การที่ตัวเราจะมา คือ มันรั้งไม่ได้ในตอนนั้นน่ะค่ะ แต่มันจะมาคิดได้กันอีกทีหนึ่งเมื่อเติบโตขึ้น เมื่อต้องผ่านสถานการณ์ที่จะต้องสู้เพียงลำพังนะคะ ก็จะมีการเติบโตขึ้น และมีโอกาสที่จะได้กลับมาพด พัฒนากันอีกครั้งนะคะ อุปสรรคปัญหาเหมือนทุกอย่างมันได้จบลงนะ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ จะเข้ามาวัดใจอีกรอบอีกครั้งหนึ่งอีกนิดหนึ่ง มันมีการนึกถึง คนเก่าๆ มีการส่งพลังงานถึงกัน ทำให้คุณนึกถึงเขาและเขานึกถึงคุณในเวลาเดียวกัน เป็นพลังงานของ แรงอธิษฐานของคุณก็ได้ที่ครั้งหนึ่งคุณอาจจะเคยร้องขอให้เป็นไปได้ให้เขากลับเข้ามานะคะ เมื่อเขากลับมามันจะมีบททดสอบบางสิ่งบางอย่าง ท้าทายใจคุณอีกครั้ง ในครั้งที่เคยขัดแย้งแล้วก็จบกันไปแยกย้ายกันไปเนี่ย มันมีเรื่องราวที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะที่คุณเจอมา ถูกนอกจากความขัดแย้งนั่นแหละมันมันมันไม่ใช่แค่ความขัดแย้งของคุณสองคนนะที่พิมบอกถ้ามันมีในเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้องหรือการใช้ชีวิตประจำวันมันจะมีคนอื่นเข้ามาร่วมด้วยค่ะคนที่เข้ามาเสนอผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือว่ามีผลประโยชน์กับเขามากกว่าเราทำให้เขาต้องไปเลือกตรงนั้นเกิดความขัดแย้งขึ้นแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้อง ห่างหายออกมาจากชีวิตนั้นมองว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมหรือตัวคุณเรียกร้องความยุติธรรมอยู่ในเร็วๆนี้ให้เขากลับมาเพื่อแก้ไขเรื่องราวปัญหาหรือว่าคุณยังสงสัยอยู่กับการจบกันไปในครั้งนั้นซึ่งมันไม่เคลียร์นะคะคุณเองก็ยังอยากได้คำตอบประมาณนั้นนะ ใดๆก็แล้วแต่คุณจะมีคนเข้ามาในชีวิตเร็วๆนี้ นะคะคุณมีโอกาสได้อยากได้ได้เจอคู่ของคุณอย่างที่คุณหวังอย่างที่คุณตั้งใจ นะคะ ถ้าเป็นคนเดิมนะคะก็ มันจะมีอุปสรรคนิดนึงในการติดต่อสื่อสารอะนะ ด้วยระยะทาง ด้วยหลายๆอย่าง แล้วมาคราวนี้ก็จะจำเป็นที่จะต้องมาแบบเปิดเผยด้วยนะคะถ้ามาแบบไม่เปิดเผยกับคุณน่ะพิมมองว่า นั่นแหละนั่นคืออุปสรรคของเขาแล้วค่ะไม่ใช่อุปสรรคของเราในการติดต่อ แปลว่าครั้งหนึ่ง คุณและเขาได้เคยให้การช่วยเหลือ support ซึ่งกันและกันมาก่อน นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ในเรื่องของการเงินหรือการงานเป็นในเรื่องความรู้สึกก็ได้แต่มันเป็นความรู้สึกที่มันทุ่มเทแล้วเรารู้สึกว่าเราถูกหักหลัง นะคะเรารู้สึกว่าเราถูกทรยศ อยู่ดีๆเขาก็เปลี่ยนไปเหมือนสิ่งดีๆที่เราทำมามันไม่ไม่มีคุณค่าไม่มีประโยชน์ไม่มีความหมายกับบุคคลคนนี้ ถูกเพิกเฉย อ่าแล้วก็ไปมองเห็นสิ่งอื่น เลือกสิ่งอื่นที่มันดีกว่าเรา อืมนะคะ แต่คุณเป็นคนที่ มีเซนส์สัมผัสพิเศษนะ คุณเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ก็ได้ชอบทำบุญก็ได้ชอบฝึกจิตก็ได้นะคะ ทำให้ตัวคุณ มีสติมีซิกมีลางบอกเหตุมีลางสังหรณ์นะคะรู้ว่า เหมือนคล้ายๆรับรู้ว่า มันเรื่องมันเป็นมายังไงแม้เขาไม่ได้บอกนึกออกไหมคะเขาไม่ได้พูดหรอกแต่ว่าเรารู้ได้ด้วยตัวเราเองแล้วก็ไม่ได้มีใครมาบอกประมาณเนี้ย นะคะมันเป็นเซนส์เซนส์ sixth sense ของตัวคุณเอง เรื่องราวที่คนเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์คุณอ่ะ อืม แค่แค่แค่คุณสองคนน่าจะเคลียร์กันได้แต่ถ้าคราวเนี้ย มองว่ามันมีคนมากมายเข้ามาวุ่นวายด้วย มันก็เลยพานไปมีเรื่องราวกันไปหมด มากกว่าหนึ่งอ่ะเออมากกว่าคุณสองคนแล้วกันนะคะ อืมซ้อนกันไปซ้อนกันมานะคะ เรื่องในถ้าเขาคือเหมือนคุณคล้ายๆว่าแบบ ถ้าเป็นเขาจริงๆถ้าเขาจะกลับมาจริงๆต้องมาคืนความยุติธรรมให้คุณก่อนเลยอันดับแรกนะคะ อืม ไม่ต้องมาทำดีหรือพูดหวานอะไรกับคุณเลยนะคุณแค่ สิ่งที่ เข้ามาสำนึกผิดให้คุณได้รับรู้ว่าสำนึกจริงๆหรือยังประมาณนี้ หลายคนก็โฟกัสไปที่คนใหม่เลยนะคะความ ความที่คบใครรักใครก็ต้องผิดหวังบ่อยๆคบใครมีใครก็ต้องเฝ้ารอคอยเรียกร้องความสนใจเรียกร้องขอความรัก จากคู่ของตัวเองเสมอๆในสิ่งที่สมควรจะได้รับ อยู่แล้วแต่ก็ ต้องเป็นฝ่ายเรียกร้องแล้วก็ถูกเป็นฝ่ายมองว่าน่ารำคาญอย่างเงี้ยมาตลอด เหมือนคุณ หลุดพ้นเหมือนคุณจบสิ้นนะคะตรงนั้นมา ถึงแม้คุณจะมองเห็นสภาวะของการวนเวียนของคนที่เคยมีปัญหากับเรา ไปบ้างแต่ คือการกลับมาครั้งนี้ ที่มองเห็นการที่ตัวคุณเองจะเข้มแข็งมากขึ้นนะคะมองเห็นความยุติธรรมที่คุณถามหาเรียกร้องถ้าเขามาในรูปแบบที่เข้ามาทำให้คุณ รู้สึกแย่มองว่าคุณตัดเลยในทันทีนะคะ ก็มีคน ใหม่ที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้ เช่นเดียวกันอืม มีทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ นะคะ คนที่จะเข้ามาใน คนใหม่อย่างที่พิมพ์บอกมันเป็นสภาวะที่เข้ามา support มีเหตุมีผล มีความคิดที่โตเป็นผู้ใหญ่อืมเข้ามาเป็น ความมั่นคงให้ตัวคุณได้นะคะ อืมนั่นแหละนะแต่ว่าจิตใจหลายๆคนเนี่ย มันยังวนเวียนถึงคนเดิมอยู่ พลังงานเลยขึ้นมานะคะประมาณนี้ คุณชอบฟังเพลง ชอบร้องเพลง ชอบเสียงดนตรี หรือชอบอยู่กับ สิ่งที่มันรื่น รื่นรมย์ รื่นเริงบันเทิงใจก็ได้นะคะ ไม่ชอบความเครียด ไม่ชอบ เอ่อ ไม่ชอบต้องคิดมากนะ คุณใช้ช่วงเวลาที่มีประโยชน์ได้ดีมากนะคะ คือคุณอยู่กับช่วงเวลาได้อย่างเข้มแข็ง คุณสามารถที่จะในตอนนี้สภาวะตอนนี้นะ ถึงแม้มันจะมีความทรงจำ อ่า เก่าๆที่เราเคยรู้สึกว่าเรา เราทำไมต้องผิดหวัง ทำไมเราต้องไม่ได้รับความยุติธรรม แต่มันก็ไม่ทำให้คุณเครียดอะค่ะ มันทำให้คุณมีพลังมากกว่า แล้วคุณสามารถที่อยู่กับมันได้โดยที่ ใครจะเข้ามาก็ได้ตอนนี้ หรือว่าไม่มีคุณก็ไปโฟกัสในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ คุณชอบธรรมชาติ อืม ชอบเสียงเพลง ชอบธรรมชาติ ชอบ การที่ใช้ชีวิตแบบ อ่า เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น มีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ แล้วก็กลับไปแบบ เหมือน เหมือนตอนนี้คุณใส่ใจตัวเองได้มากขึ้น สำหรับคนที่อยู่คนเดียวนะคะ มีเวลาดูแลตัวเองได้มากขึ้น ทำอะไรแบบเที่ยวคนเดียวได้แล้ว อืม สภาวะของ ของควีนถือ ถือถ้วยอะ คือจะบอกว่าเป็นสภาวะที่ คนติดแฟนอะ ติด skinship ติดแฟน ไปไหนไปไหนก็ต้องมีคู่มีแฟนไปด้วย ทำอะไรก็จะต้องมีคนเคียงข้างอะ นึกออกไหมคะ เมื่อก่อนอะคุณเป็นแบบนั้นอะ อ่อนไหวเหลือเกินนะคะ คือจะต้อง จะต้องรับรู้ว่า อืม เขาคือเรียกว่าอะไรอะ โฟกัสในเรื่องของความรักอย่างมากนะคะ แต่ในสภาวะตอนนี้คุณเป็นแบบว่า คุณไปเที่ยวคนเดียวได้แล้ว คุณกินข้าวคนเดียวได้แล้ว คุณใช้ชีวิตคนเดียวได้แล้ว โดยที่ไม่รู้สึกขาดหาย นะคะ แต่ก็ยังอยากได้รับการเติมเต็ม แต่มันไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองขาดหายอะไร อืม ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มองเห็นว่าคุณน่ะจะได้เจอคู่แท้ของคุณ คุณมีสภาวะของการได้เจอคู่ ของคุณ คู่แท้ที่จะเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณนะคะ มันจะมีการวนเวียนของคนเก่าๆด้วยนะ คนเก่าๆที่ถูกกำหนดมาเป็นคู่ของคุณเท่านั้นนะคะ ถ้าคนเก่าที่ไม่ใช่คู่ของคุณเขาก็ไม่มีสิทธิ์ได้มาวนเวียนนะ เพราะว่าเหล่านี้เขามาจากการขอ ขอพรการอธิษฐานจิตของคุณนั่นเองนะคะ โอเค จบแล้ว เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆลัคนาราศีกรกฎของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขอขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมรับฟังกดถูกใจ คอมเมนต์ กดติดตาม เป็นกำลังใจที่ดีให้กับพิมพ์เสมอมานะคะ พิมพ์เองก็ขออยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ทุกๆลัคนาราศีเลยนะคะ ชาวสองเองก็เช่นเดียวกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านสุขสมหวังในเรื่องราวความรัก ขอให้พบเจอคู่แท้คู่บุญคู่บารมี อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า รักและทนุถนอมน้ำใจกันและกันนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังสิ่งใดที่ปรารถนาในแล้วไม่เกินกรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบฟังในเรื่องราวความรักที่เป็นแรนดอม พิมพ์มีอีกช่องหนึ่งที่พิมพ์ทำเป็นแรนดอม เฉพาะเรื่องของความรักเลยนะคะ ไม่มีเรื่องอื่น แต่ว่ามันจะเป็นในรูปแบบที่เราจะกดเข้าไปฟังในหัวข้อไหนเมื่อไหร่เวลาไหนก็ได้ แม้คลิปนั้นจะผ่านมาแล้ว หนึ่ง ปี สอง ปีก็ตามแต่ มันจะไม่มีวันหมดอายุนั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่าคุณจะไปรับฟังณช่วงเวลาไหน คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณณช่วงเวลานั้น แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณเขาอยากจะไปบอกกล่าวคุณณช่วงเวลานั้นๆ มันก็จะ เป็นอะไรที่แตกต่างจากรายเดือนที่ รายเดือนเนี่ยมันก็จะเกิดกำหนดเวลาเหมือนภายในเดือนนี้หรือ หนึ่งถึงสาม เดือนที่จะเกิดอะไรเงี้ย แต่ว่าณตรงนั้นเวลานั้นน่ะ มันจะเป็นพลังงานของของเราที่เรากดเลือกเข้าไปฟังด้วยตัวเอง แต่ว่าถ้าเป็นรายเดือนอย่างเงี้ย คือเมื่อคุณกดเข้ามาฟังอาจจะเป็นช่วงเวลาของเพื่อนคนอื่นในลัคนาราศีเดียวกัน ก็เลยมันจะเลยจำเป็นจะต้องมีแรนดอมนะคะขึ้นมานะ โอเค พูดยาวมากเลยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ